สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสุวรรณอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ ในเรื่องการออกแบบและเขียนโปรแกรมที่มีการวนซ้ำด้วยคำสั่ง while นะครับ ในบทนี้นะครับเราได้เรียนมาหลายหัวข้อแล้วนะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับเด็กๆ ยังมีหลายหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ บทเรียนนี้นะครับตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ว 4.2 ตัวชี้วัดว 4.2 ม 1/2 ครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายเกี่ยวกับการออกแบบและเขียนโปรแกรมวนซ้ำด้วยคำสั่ง while 2. วิเคราะห์โจทย์และผังงาน แสดงขั้นตอนการเขียนโปรแกรมวนซ้ำด้วยคำสั่ง while 3. มีความกระตือรือร้นในกิจกรรมการเรียนรู้ครับ เอาละครับเด็กๆ เรามาเริ่มต้นด้วยคำถามชวนคิดนะครับนักเรียนคิดว่าการทำงานแบบวนซ้ำนะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับมีอะไรบ้างครับ อะไรเอ่ยที่เราต้องทำงานแบบซ้ำๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดหรือว่าจนกว่าจะจบนะครับมีอะไรบ้างครับ ลองดูเลยครับที่เราทำอยู่ทุกวันทุกวันเลยครับ ทำการบ้านทำไมถึงวนซ้ำครับทำจนกว่าจะเสร็จใช่ไหมโอ้โหสุดยอดเลยครับอันนี้ใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ ฉีดน้ำหอม พวกเราฉีดได้เหรออ๋อฉีดตอนออกไปเที่ยววันหยุดใช่ไหมครับทำไมต้องฉีดแบบวนซ้ำล่ะ เพราะต้องฉีดหลายครั้งใช่ไหมครับจนกว่าจะทั่วร่างกายเรานะครับทำอะไรครับอ่านหนังสือก็ต้องอ่านไปทีละหน้าทีละหน้าใช่ไหมครับจนกว่าจะครบนะครับ การอาบน้ำก็ต้องมีการอาบน้ำถูสบู่ฟอกตัวแล้วก็ชำระล้างนะครับจนกว่าจะทำไมครับร่างกายเราสะอาดสดชื่นนะครับ การดูละคร วนซ้ำยังไงอ่ะก็คือต้องดูตั้งแต่เริ่มต้นจนจบใช่ไหมครับ การเล่นกีฬานะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับต้องเล่นไปจนกว่าเลยครับจะหมดเวลาหรือว่าจบการแข่งขันนะครับ การฝึกขับรถจักรยานทำไมถึงเป็นการวนซ้ำล่ะครับเพราะต้องมีการฝึกฝนจนกว่าทำไมครับจนกว่าเราจะชำนาญนะครับแล้วก็ ขี่รถจักรยานยนต์ได้ด้วยตนเองนะครับ การรีดผ้าก็ต้องรีดไปจนกว่าทำไมครับผ้าเรียบนะครับเพราะถ้ารีดไปครั้งเดียวผ้าจะเรียบเลยไหมครับไม่น่าจะเรียบนะครับเยี่ยมมากเลยครับมาดูกันต่อนะครับแล้วสิ่งเหล่านี้จะเกี่ยวข้องกับการเขียนโปรแกรมของเราอย่างไรนะครับให้เด็กๆไปทำการสืบค้นข้อมูลนะครับและทำความเข้าใจนะครับในเรื่องของการออกแบบและการเขียนโปรแกรมที่มีการวนซ้ำนะครับในที่นี้เราจะศึกษาในคำสั่ง while นะครับว่ามีการทำงานอย่างไรบ้างนะครับ ให้เวลาสัก1หรือ2นาทีนะครับน่าจะเพียงพอนะครับเพราะเราเคยเรียนรู้มาบ้างแล้วนะครับ ได้ไหมครับเด็กๆน่าจะพร้อมแล้วนะครับมาเริ่มกันเลยครับ การทำงานด้วยคำสั่ง while นะครับเป็นการทำงานแบบไหนครับต้องมีการตรวจสอบเงื่อนไขก่อนนะครับจึงจะลงมือทำงานนะครับถ้าตรงเงื่อนไขก็ทำไมครับก็จะวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับในลักษณะการทำงานแบบผังงานแบบนี้นะครับมาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับมีการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับถ้าใช่หรือเป็นจริงทำไมครับก็จะมีการสั่งให้ทำงานแล้วทำไมครับมีการย้อนกลับไปก็คือการวนซ้ำกลับไปนะครับแล้วก็ตรวจสอบเงื่อนไขใหม่นะครับแต่ถ้าไม่ตรงกับเงื่อนไขนะครับหรือว่าไม่ใช่ก็จะทำไมครับทำคำสั่งถัดไป นะครับอันนี้ก็คือรูปแบบการทำงานของคำสั่ง while นะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับก็คือการรับประทานอาหารนะครับปกตินะครับเราจะรับประทานอาหารจนกว่าจะอิ่มใช่ไหมครับเพราะนั้นสิ่งที่เราจะทำซ้ำก็คืออะไรครับ การสั่งอาหารมาทานนะครับ สั่งจนกว่าทำไมครับเราจะทานอิ่มนะครับเพราะนั้นเงื่อนไขที่เราจะทำการตรวจสอบก็คือตอนนี้ไม่อิ่มใช่ไหม ถ้าไม่อิ่มทำอะไรครับ ถ้าใช่ก็คือสั่งอาหารมาใหม่ นะครับแล้วก็นำมาทานไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้อิ่มแล้วล่ะนะครับถ้าคำตอบก็คืออิ่มแล้วคืออะไรครับก็ไปทำคำสั่งถัดไปนะครับก็คืออาจจะไปชำระเงินนะครับค่าอาหารของเราแล้วก็กลับบ้านนะครับ มาดูกิจกรรมต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการสั่งอาหารเท่าที่เงินพอจ่ายนะครับแสดงว่าเราเตรียมเงินจากที่บ้านมาแล้วนะครับว่าวันนี้มื้อกลางวันนะครับเราจะทานอาหารเพียงเท่านี้บาทนะครับก็ต้องมีการตรวจสอบนะครับว่าอาหารที่เราสั่งมานั้นเกินจำนวนเงินหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำวนซ้ำก็คือการสั่งอาหารนะครับแล้วเงื่อนไขที่เราทำการเปรียบเทียบคืออะไรครับ คือจำนวนเงินของเรานะครับว่าเพียงพอที่จะจ่ายหรือไม่นะครับลองมาเขียนเป็นผังงานดูนะครับเริ่มต้นนะครับ เปรียบเทียบค่าอาหารนะครับกับจำนวนเงินที่เราเตรียมไว้นะครับว่ายังน้อยกว่าจำนวนเงินที่เราเตรียมไว้หรือเปล่านะครับถ้าใช่ทำไมครับก็สั่งอาหารมาทานนะครับแล้วก็ทานไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาดูซิว่าเอ๊ะเงินเรายังมีอยู่ไหมนะครับถ้ามีอยู่ก็สั่งอาหารไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งทำไมครับ อาจจะใกล้เคียงกับจำนวนเงินที่เราเตรียมไว้นะครับเราก็ทำไมครับ ทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อนะครับก็คือไปชำระเงินแล้วก็ทำไมครับออกจากร้านอาหารนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการเก็บเงินนะครับเพื่อซื้อโทรศัพท์เคลื่อนที่เครื่องใหม่ นะครับ ในงบประมาณเท่าไหร่ครับกี่บาทครับงบประมาณ 8,000 บาทนะครับเราก็ต้องค่อยๆหยอดกระปุกใช่ไหมครับ นะอันนี้ราคาสูงทีเดียวเนาะแต่เป็นเพียงโจทย์ตัวอย่างนะครับเรามาดูครับกิจกรรมที่ต้องทำการวนซ้ำคืออะไรครับ ก็คือการสะสมเงินใช่ไหมครับค่อยๆหยอดกระปุกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วเมื่อไหร่ครับถึงจะไปซื้อโทรศัพท์ เมื่อ ครบ 8,000 บาทนะครับถ้าไม่ครบก็ต้องทำอะไรครับ สะสมเงินต่อนะครับเพราะนั้นลองมาเขียนเป็นผังงานครับ อย่างแรกก็คือต้องทำอะไรครับ เปรียบเทียบดูนะครับว่าเงินสะสมนั้นน้อยกว่า 8,000 หรือไม่นะครับก็คือยังไม่ครบเนาะถ้ายังไม่ครบทำไมครับ ก็สะสมเงินนะครับหาเงินมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับเก็บค่าขนมนะครับจากงานพิเศษต่างๆนะครับหยอดกระปุกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้ทำไมครับไม่ตรงกับเงื่อนไขก็คืออาจจะได้ 8,000 หรือมากกว่า นะครับเราก็ทำอะไรครับนำเงินที่เราสะสมไว้ไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการเก็บหอมรอมริบนะครับ มาดูกิจกรรมต่อไปครับ คราวนี้เรามาซื้อกล้องดิจิทัลครับอันนี้ราคาแพงนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นกล้องที่เราอยากจะนำมาถ่ายภาพนะครับแล้วก็นำไปเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งอาจจะเป็นช่องทางในการหารายได้ด้วยนะครับอันนี้งบประมาณสูงถึง 14,000 บาท ต้องหยอดกระปุกนานทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำวนซ้ำคืออะไรครับ การสะสมเงินนะครับหยอดกระป๋องออมสินโอ้โหต้องเป็นกระป๋องใหญ่ทีเดียวนะครับเพราะว่าหยอดถึง 14,000 บาทนะครับเงื่อนไขในการทำงานคืออะไรครับ เงื่อนไขของเราก็คือ ตรวจสอบนะครับว่าเงินที่เราสะสมไว้นั้นถึง 14,000 บาทหรือยัง ถ้ายังไม่ครบทำไมครับต้องหาเงินมาสะสมหยอดกระป๋องไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้ลองมาเขียนเป็นผังงานครับ กิจกรรมของเราก็คืออะไรครับ ทำการตรวจสอบนะครับว่าเงินที่สะสมนั้นยังน้อยกว่ายอดที่เราต้องการหรือไม่นะครับถ้าใช่นะครับก็ทำอะไรครับ หาเงินมาสะสมเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ทำการเปรียบเทียบวนไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งอะไรครับ จนกระทั่งเงินสะสมของเรานั้นเท่ากับหรือมากกว่า 14,000 บาทนะครับเมื่อนั้นเราก็นำเงินที่เราสะสมไว้นะครับ ไปซื้อกล้องดิจิทัลตัวใหม่ได้เลย นะครับอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมนะครับที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เอาละครับเด็กๆคราวนี้มาลองดูโจทย์นะครับที่เราจะฝึกนะครับต่อยอดในเรื่องของคอมพิวเตอร์กันนะครับลองดูโจทย์ในข้อนี้ครับ ต้องการแสดงตัวเลขนะครับบนจอภาพตั้งแต่เลข1จนถึงเลข10ครับ ต้องทำยังไงครับ เริ่มต้นนะครับแล้วก็ทำการเปรียบเทียบใช่ไหมครับในที่นี้ i ก็คือเป็นตัวแปรใช่ไหมครับนะเอ๊ะแล้วในที่นี้เนี่ย i จะต้องมีค่าเริ่มต้นเป็นเท่าไหร่ครับ วิเคราะห์จากโจทย์นะก็คือเริ่มต้นจาก1ใช่ไหมครับแล้วก็ตรวจสอบดูว่าตอนนี้ i น้อยกว่าหรือเท่ากับ10หรือยัง ทำไมครับ ถ้ายังน้อยกว่าก็คือเป็นจริงใช่ไหมครับก็แสดงค่า i นะครับเพราะว่าเขาต้องการแสดงตัวเลขใช่ไหมครับตอนนี้ก็จะแสดงเป็นเลข1ออกมานะครับแล้วก็เพิ่มค่า i ขึ้น1หมายถึงอะไรครับจาก1กลายเป็น2นะครับแล้วก็วนซ้ำกลับไปนะครับเปรียบเทียบตอนนี้เป็น2แล้วนะ2น้อยกว่าเท่ากับ10หรือไม่ใช่ใช่ไหมครับก็วนไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเพิ่มขึ้นเป็นเลข10นะครับตอนนี้สมมุติว่าเป็น10แล้วนะ เราก็เปรียบเทียบครับ10น้อยกว่าหรือเท่ากับ10ไหม ใช่ไหมครับยังใช่อยู่นะครับก็ทำไปอีกหนึ่งรอบนะครับก็แสดงเลข10ออกมานะครับคราวนี้กลายเป็น11แล้วนะครับเป็น11 11น้อยกว่าหรือเท่ากับ10หรือไม่คราวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่ก็ต้องทำไมครับ ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับหรือจบการทำงานนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตามสถานการณ์ของโจทย์ของเรานะครับ เอาละครับเด็กๆคราวนี้คุณครูมีกิจกรรมให้พวกเราได้ทำกันนะครับให้เด็กๆนะครับเลือกกิจกรรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราคนละหนึ่งเหตุการณ์นะครับห้ามซ้ำกันนะครับลองดูนะครับพอเราเลือกแล้วไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนนะครับว่าเรื่องราวของเราเป็นแบบนี้เรื่องราวของเพื่อนเป็นแบบใดนะครับห้ามซ้ำกันนะครับจากนั้นนะครับออกแบบนะครับแล้วก็เขียนโปรแกรมที่มีการวนซ้ำนะครับด้วยคำสั่ง while นะครับอาจจะเขียนว่าเป็นลักษณะของผังงานนะครับ เอาละครับเด็กๆหลังจากที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับในเรื่องของโปรแกรมวนซ้ำด้วยคำสั่ง while นะครับเด็กๆจะเห็นว่าในคำสั่ง while นั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คืออะไรครับ นำเงื่อนไขของเรานะครับมาทำการตรวจสอบนะครับว่าเป็นจริงหรือไม่นะครับหรือว่าใช่หรือไม่นะครับถ้ายังเป็นจริงหรือว่าใช่อยู่ทำไมครับก็ทำกิจกรรมนะครับที่เราต้องการทำการวนซ้ำนะครับแล้วก็วนกลับไปตรวจสอบใหม่นะครับแต่ถ้าไม่ตรงกับเงื่อนไขก็จะทำในส่วนที่ไม่ใช่หรือส่วนที่เป็นเท็จ นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆพวกเราน่าจะทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราทำกิจกรรมเรียบร้อยให้แต่ละคนนะครับออกมานำเสนอผลงานของตนเองนะครับที่หน้าชั้นเรียนนะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเด็กๆอาจจะเตรียมมาในรูปแบบของการใช้โปรแกรมในการนำเสนอก็ได้นะครับเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนและก็น่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับ เป็นเพียงแต่ตอนเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้สั่งงานให้คอมพิวเตอร์นั้นทำงานตามที่เราต้องการเลยนะครับ เป็นเพียงแต่การออกแบบเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เด็กๆลองดูนะครับว่าสิ่งเหล่านี้นะครับสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างนะครับ เราลองประเมินคุณค่าความรู้ดูนะครับ ดูซิว่าเอ๊ะวิธีการที่เราออกแบบแล้วก็เขียนผังงานนะครับ ที่มีการทำงานแบบวนซ้ำด้วยคำสั่ง while นะครับนำไปบอกต่อกับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆนะครับ เพื่อให้เขานำไปประยุกต์ใช้นะครับในกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเขาเองนะครับ ครั้งหน้านะครับ เนื้อหาของเราจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรน่าสนใจขนาดไหนนะครับ เด็กๆลองมาติดตามกันดูนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ